ด้วยพรรคการเมืองไหนเห็นด้วยก็เตรียมพร้อมได้เลย นะฮะคุณจะได้รับโปรโมชั่นเป็นกรณีพิเศษ จับตามองให้ดีฮะผมเรียนตลอดนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ เสียอ้ายเตือนตรงๆเลยระวังปฏิวัตินะฮะและคราวนี้จะเร็วกว่าเดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับ เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับ การปฏิวัติเอาไว้ง่ายการยึดอำนาจ นะครับซึ่งคราวนี้เสอ้าย ออกโรงเอง
จริงๆวันนี้เป็นการอภิปราย เพื่อ ซักถามแล้วก็แนะนำ ปัญหาในการบริหารราชการ แต่เท่าที่ฟังแล้วก็จะเป็นการกล่าวหา ซะส่วนใหญ่ผมก็พยายามที่จะแกะ เก็บเอาไอ้ส่วนที่มันเป็นประโยชน์ แม้จะเป็นการกล่าวหาก็น่าจะมีมุมที่เป็นประโยชน์มาใช้ในการปรับปรุงการบริหารงาน ผมเรียนว่า3ท่าน ที่อภิปรายเกี่ยวกับกระทรวงกลาโหมเนี่ย ก็ ท่านวิโรจน์ นะท่านสมาชิกท่านวิโรจน์ท่านชยพลแล้วก็ท่านจิรัตน์ ผมก็พยายามตั้งใจฟังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยท่านวิโรจน์ท่านก็จั่วหัวว่า เราหลอกลวงประชาชนบ้างตบตาประชาชนบ้าง นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฟังวันนี้แล้วเนี่ย คนที่หลอกลวงประชาชนคนตบตาประชาชนนี่ คือท่านวิโรจน์ ตบตายังไง ท่านไปโฆษณาไว้ว่าจะอภิปรายวันนี้แบบ เหมือนคุณภาพจะคับแก้วเลย ชวนให้คนติดตามฟังเต็มบ้านเต็มเมือง แต่เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นเรื่องเก่าๆมาก เรื่องเดิมที่ผมท่านเคยพูดผมเคยตอบ แล้วท่านไปเปิดดูนะ 90% เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในรัฐบาลเก่า เป็นพฤติกรรมที่สะสมหมักหมมเป็นเคสที่ผมกับท่านก็เคยพูด เคยว่ากองทัพมา เป็นเรื่องเดิมในรัฐบาลเก่า แล้ว ท่านก็พูดไปพูดมาเหมือนให้ชาวบ้านเข้าใจว่าเรื่องเหล่านั้นมันเกิดในรัฐบาลนี้ แล้วท่านก็พยายามจะพูดว่า6 เดือน 7 เดือนที่ผมอยู่เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้แก้ปัญหา อันนี้คือทำให้ชาวบ้านผิดหวังนะ ส่วนท่านที่สองท่านชยพลนี่ท่านก็เป็นคนรุ่นใหม่ดี ท่านก็อภิปรายดี แต่ว่าท่านก็ไม่มีจุดเน้นไม่มีโฟกัสประเด็นผมก็พยายามฟังมันก็จับยากอยู่ ท่านก็ไปเรื่อยๆลักษณะบ่นของท่านไป ก็แต่พยายามจะตอบท่านนะฮะแต่ว่าขอบคุณท่านรัฐมนตรีวรวุฒิท่านตอบไปแล้วเกี่ยวกับกระทรวงทรัพย์ ท่านสุดท้ายท่านจิรัฏฐ์ ถ้าฟังให้จบแล้วเนี่ย ท่านกำลังอภิปรายคณะกรรมการสอบสวน ของกองทัพเรือที่เขาตั้งสอบสวนเรื่องเรือหลวงสุโขทัย ท่านก็จะดีเฟนท่านก็จะหักล้างท่านก็จะโต้แย้งกับกรรมการชุดนั้น จะยังไม่เกี่ยวกับผมนะ ส่วนใหญ่แล้วไม่เกี่ยวกับผมหรอกแต่ ผมพยายามเอาผมไปเกี่ยว จะพยายามรับผิดชอบให้ก็คือ ผมตอบไล่เลียงจาก ท่านสุดท้ายไปเลยจะได้ท่านผู้ฟังจะได้ต่อติดการรับฟังจะได้ต่อเนื่องเชื่อมโยงได้ทัน เรื่องของท่านจิรัฏฐ์เนี่ย ท่านบอกว่าเรือหลวงสุโขทัยมันล่ม แล้วก็วันนี้ยังไม่มีการลงโทษ ยังไม่มีการทำอะไรปล่อยให้เขาปาหี่ ผมก็นั่งดูมันท่านละท่านจิรัฏฐ์ว่าเขาจะปาหี่ไหม เขาจะสรุปยังไง เพราะเมื่อเขาตั้งกรรมการสอบสวนไปแล้วเนี่ย สอบสวนยังไม่จบ รัฐมนตรีจะไปฟันธงจะไปลงโทษจะไปนั่นนี่เลยเนี่ยไม่ใช่วิธีการบริหาร ก็ปล่อยให้เขาสอบสวนจนจบแล้วเขารายงานมา พอรายงานมาแล้วเนี่ย ผมจะเอาคำข้อสังเกตที่ท่านจิรัฏฐ์พูดวันนี้ทั้งหมดเนี่ย ไปตรวจสอบกับผลการสอบสวนดู ถ้าของท่านมีเหตุผลของเขาไม่มีเหตุผล ถ้าเป็นลักษณะปาหี่จริงท่านไม่ต้องห่วง ผมตั้งกรรมการใหม่ได้ ผมตั้งภายนอกสอบ ซ้ำอีกได้ เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณที่ท่านได้พูดมาทั้งหมดนี้เป็นข้อสังเกตที่ผมจดไว้หมด แต่ท่านจะกรุณาดีที่สุดก็คือถ้าท่าน ช่วยสรุป ให้ผมหน่อยก็ดีพอเวลาเขาจะทำการสรุปมาที่ผมไปเปรียบเทียบกันดูแล้วผมก็จะตัดสินใจในทางบริหารของผม
การเคลื่อนไหวที่ผ่านมานะครับของสุทินคลังแสง ที่จะมีการริดรอนพระราชอำนาจ นะครับให้ฝ่ายการเมือง ให้เศรษฐาทวีสิน ให้นายกรัฐมนตรี เป็นคนปลดผบ.เหล่าทัพได้ถ้าหากทำการยึดอำนาจ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นพระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูญ นะครับ ในขณะเดียวกันนะก้าวไกล ก็เห็นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นวิโรจน์ไม่ว่าจะเป็นไอติม นะจะต้องมาอยู่บอกว่าอำนาจทหารต้องมาอยู่ภายใต้พลเรือนเท่านั้น ในขณะเสอ้ายนะยันแก้กฎหมายกลาโหมทำให้เกิดเรื่อง แล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดการปฏิวัตินะครับในขณะที่พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์หรือเสอ้ายอดีตประธานมูลนิธิ ศิษย์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับอดีตประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบกได้กล่าวถึงกรณี ที่ประชุมกลาโหมนะฮะได้รับทราบ การแก้ไขพระราชบัญญัติระเบียบราชการกระทรวงกลาโหม นะครับโดย ให้อำนาจนายกรัฐมนตรี โดยรวมความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับมีคำสั่งให้พักราชการทันทีเมื่อพบข้อเท็จจริงว่า ข้าราชการทหารผู้ใดที่ใช้กำลังทหารเพื่อยึดหรือควบคุม นะครับ อำนาจบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลหรือเพื่อก่อการกบฏโดยระบุว่าจะเป็นตัวเร่งที่ทำให้ทหารทำการปฏิวัติเร็วนะครับเขาบอกอย่างนั้นนะเสียอ้ายบอกว่าการกล่าวหาต้องมีการตรวจสอบสวนชัดเจนไม่งั้นเป็นเผด็จการ ขนาดเผด็จการทางทหารเขายังไม่กล้าที่จะทำเลยนะครับหากเผด็จการพลเรือนกล้าทำก็เรียบร้อยนะฮะ ก็ไปเร็วกว่าที่เขาคิด นะครับเมื่อถามย้ำว่าข้อเสนอดังกล่าวดูแล้วจะมี ข้อเสียมากกว่าข้อดีหรือไม่นะเสอ้ายก็บอกว่าถูก คุณจะรู้ได้ไงว่านายทหารจะมาปฏิวัติหรือไม่ปฏิวัติ นายกรัฐมนตรีเอาอะไรมาตัดสินใจ ถ้าไม่มีการสืบสวนสอบสวนให้มันชัดเจน มันไม่ได้หรอก มันยิ่งกว่าอำนาจเผด็จการทหารเสียอีกนะครับเมื่อถามว่าฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทย จะเดินหน้าเรื่องนี้จริง จะเป็นอย่างไรเสอ้ายก็ตอบว่าเขาจะถูกปฏิวัติโดยเร็วกว่าที่เขาคิดไว้เขาจะถูกปฏิวัติเร็วกว่าที่คาดคิดไว้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ นะครับส่วนการที่ผบ.เหล่าทัพ นะครับรับทราบ ข้อเสนอดังกล่าวผมไม่ทราบความคิดของผบ.เหล่าทัพว่า เกิด แต่ว่ามันเกิดขึ้นที่เขาคิดกัน มันไม่ถูกต้องมันเป็นเรื่องของเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตย มันจะเกิดการกลั่นแกล้งกันโดยง่ายถ้าเขาเห็นทหารคนใดคนหนึ่งนะฮะมีท่าทีว่า จะขึ้นมามีอำนาจก็แกล้งเอาลงเสียนะครับแล้วมันอยู่กันได้อย่างไร มันจะทำให้เกิดการกลั่นแกล้งกันง่ายขึ้นนะครับ เสี่ยอ้ายก็ยังกล่าวว่านะครับ กรณีจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมสมาชิกกลาโหม ที่รัฐมนตรีกลาโหม โดยความเห็นของ คณะรัฐมนตรีมีอำนาจแต่งตั้ง ซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น5คนจากกำหนดไว้3คน ว่าเรื่องนี้ <coughs> เคยมีการแก้ไขมาแล้ว ในยุครัฐบาลของพลเอก สุรยุทธ์จุลานนท์จากเดิมที่ให้รัฐมนตรีกลาโหม ทำบัญชีเสนอแต่งตั้งนะครับ นายทหารระดับนายพลได้เลยก็แก้ ให้ต้องผ่านสภากลาโหมที่เป็นการแก้ไขเพื่อป้องกันให้ไม่ให้ฝ่ายการเมือง มากลั่นแกล้งทหาร แล้วมาแก้กลับ อีกหรือก็แก้กันไปแก้กันมาทั้งนี้ พลเอกบุญเลิศหรือเสอ้ายเคยเป็นอดีตประธานกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามที่เป็นกลุ่มเคลื่อนไหวนะฮะกลุ่มแรกที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยชุมนุมที่สนามม้านางเลิ้งก่อนจะสลายตัว โดยบางคนในกลุ่มเช่นนายนิติธรล้ำเหลือได้แยกตัวออกมาเป็นกลุ่มคปท.นะครับพลเอกบุญเลิศเป็น นักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 1 เพื่อนร่วมรุ่นสนิทกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีนะฮะและอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับในขณะที่ นะฮะก็อดีตข่าวกรองบิ๊กข่าวกรองฮะก็บอกเหมือนกันชี้การแก้กฎหมายกินยาปิดซองนะครับหาเรื่องทหารยึดอำนาจ การแก้กฎหมายป้องกันการปฏิวัติสุทินนะฮะกินยาอะไรมาผิดหรือเปล่านะครับพวกเขาอยู่ทหารเขาอยู่กันดีๆจัดการกันเองโฆษณา แล้วก็ทุกอย่างทำท่าจะดีอยู่แล้ว พลเรือนเป็นรัฐมนตรีกลาโหมได้อย่าทำให้เรือสั่นคลอนด้วยความคิดอุตริ อยากสอดแทรกการโยกย้ายทหาร ทหารรู้จักกันดีตั้งแต่เรียนร่วมกันมา รู้กันดีว่าใครเก่งนะฮะใครของจริง ใครของปลอม อย่าไปจุ้นกับทหารดีกว่า อย่าให้วุ่นวายกับ แบบตำรวจเลยเตือนนักการเมืองให้พัฒนาการเมือง นะครับสร้างบรรยากาศทางการเมืองที่ดี ประชาธิปไตยรัฐสภาไม่ใช่ยาวิเศษ ประการสำคัญต้องไม่คดโกงทุจริตไม่อยากถูกทหารปฏิวัติยึดอำนาจ นะครับ ไปเตือนบรรดารัฐมนตรีนักการเมืองอย่า ตะกรุมตะกราม มีบัญญับัญญังบ้าง อย่าดูถูกประชาชนนะครับทหารไม่ได้อยากยึดอำนาจดอก มันเหนื่อยมันเสี่ยง แต่ไม่ทำก็ไม่ได้ นะครับประเทศชาติได้รับความเสียหาย เพราะฝีมือของนักการเมืองโกงกินขายชาติและประชาชนเรียกร้องให้ทหารแอนแอนหันกลับไปเตือนนักการเมืองเถอะ อย่าหน้ามืด ตามัว นะฮะน้ำลายฟูมปากกอบโกย ไม่ดูตาม้าตาเรือ เชิงการสังเคราะห์ทั้งเสอ้ายนะฮะทั้งบิ๊กข่าวกรองนะก็พูดตรงกัน เนี่ยบอกทหารอยู่ดีๆ นะไปพูดอะไรกับทหาร นะและที่สำคัญก็คือว่า จู่ๆก็จะมีการออกกฎหมายนะครับให้ คนปลดผบ.เหล่าทัพหรือใครก็ตามที่เคลื่อนไหวเนี่ย นะให้เป็นอำนาจนายกรัฐมนตรีอ้างว่าป้องกันการรัฐประหาร ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นพระราชอำนาจ ในรัฐธรรมนูญมาตรา 8 พระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย อยู่ในหมวดความมั่นคงเลยฮะ และการแต่งตั้งโยกย้าย เป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยตรงฮะศาลด้วย องค์กรอิสระด้วย นะครับและก็ทหารด้วย โดยเฉพาะทหาร นะฮะ ที่อยู่ในกองทัพภาคที่ 1เป็นทหารรักษาพระองค์ทั้งหมด ซึ่งปัจจุบันขึ้นตรงกับสำนักพระราชวัง จู่ๆก็จะออกกฎหมายให้ไปปลดทหารของพระเจ้าอยู่หัวมันบ้าหรือเปล่านะครับ อย่างที่ผมเรียนน่ะ ผมอยากเห็น ว่านักการเมืองคนไหนพรรคการเมืองไหน นะครับ ที่จะ เห็นด้วยกับเรื่องนี้ นะครับซึ่งถ้าใครเห็นด้วยพรรคการเมืองไหนเห็นด้วยก็เตรียมพร้อมได้เลย นะฮะคุณจะได้รับโปรโมชั่นเป็นกรณีพิเศษ จับตามองให้ดีฮะผมเรียนตลอดนะอะไรก็เกิดขึ้นได้ เสียอ้ายเตือนตรงๆเลยระวังปฏิวัตินะฮะและคราวนี้จะเร็วกว่าเดิม ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมีนำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใด ทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน